วัดใหม่บำเพ็ญบุญ ตั้งอยู่ที่ตำบลห้วยกรด อำเภอสรรบุรี จังหวัดชัยนาท ระยะทางห่างจากกรุงเทพมหานครประมาณ 200 กิโลเมตร ณ วัดแห่งนี้มีอดีตเจ้าอาวาสที่เรืองวิชาอาคมและเป็นที่เคารพนับถือแก่ชาวชัยนาท และจังหวัดใกล้เคียง รวมทั้งชาวกรุงเทพมหานคร นั่นก็คือหลวงพ่อเชื้อสุกวันโน พระอริยสงฆ์ที่แก่งกล้าในวิชาอาคม หรือพระครูสุชัยบุญญาคม อดีตเจ้าอาวาสวัดใหม่บำเพ็ญบุญ เดิมท่านชื่อนายเชื้อปานขวัญ ท่านเป็นชาวห้วยกรดโดยกำเนิด เกิดเมื่อวันที่ 28 ธันวาคม พุทธศักราช 2446 ปีมะโรง โยมบิดาชื่อนายปไหล โยมมารดาชื่อนางมีปานขวัญ มีพี่น้องร่วมบิดามารดาเดียวกันทั้งหมด 8 คนด้วยกัน โดยอุปสมบทครั้งแรก 5 พรรษา และครั้งหลังอีก 52 พรรษา เมื่อย่างเข้าสู่วัยรุ่นอายุ 17 ปี โยมพ่อได้นำไปฝากเรียนหนังสือกับหลวงพ่อคงวัดใหม่บำเพ็ญบุญ ซึ่งท่านเป็นเกจิอาจารย์ที่มีชื่อเสียงในยุคนั้นเป็นอย่างยิ่ง หลวงพ่อคงท่านเป็นพระยุคเดียวกับหลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่า แต่อ่อนพรรษากว่า และท่านยังเป็นสหธรรมิกที่ไปมาหาสู่กับหลวงพ่อโตวัดวิหารทอง ซึ่งท่านเป็นลูกศิษย์ของหลวงพ่อเฒ่าวัดค้างคาว เมื่อสิ้นหลวงพ่อเฒ่า หลวงพ่อโตก็ได้เดินทางไปฝากตัวเป็นศิษย์กับหลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่า เล่ากันว่า ศิษย์ร่วมรุ่นของท่านมี2 องค์คือ หลวงพ่อคงวัดใหม่บำเพ็ญบุญ กับหลวงพ่อปลื้มวัดสังฆาราม หรือกล่าวได้ว่าหลวงพ่อเชื้อท่านเป็นศิษย์อยู่ในสายของหลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่านั่นเอง พออายุได้ 20 ปี หลวงพ่อเชื้อได้อุปสมบทณวัดใหม่บำเพ็ญบุญ โดยมีหลวงพ่อคงยสกิโรเป็นพระอุปชฌาย์ พระอธิการเตี้ยวัดกลางและพระพรหมเป็นพระกรรมวาจาจารย์ ได้รับฉายาสุกะวันโน หลังบวชแล้ว ท่านได้ไปศึกษาพระปริยัติธรรมณสำนักสัทธาราช อำเภอวัดสิงห์ จังหวัดชัยนาท สอบได้นักธรรมโท ในปีพุทธศักราช 2475 ท่านได้กลับมาพำนักอยู่ณวัดใหม่บำเพ็ญบุญ และได้ศึกษาด้านวิปัสสนาธุระและไสยเวทจากหลวงพ่อคงวัดใหม่บำเพ็ญบุญ นอกจากกิจวัตรแล้ว หลวงพ่อยังได้ถือธุดงค์เป็นกิจวัตรและแสวงหาความสงบในที่ต่างๆอีกหลายแห่งจนถึงประเทศลาว ท่านมีศิษยานุศิษย์ทางภาคอีสานและฝั่งเวียงจันทร์เป็นจำนวนมาก ระหว่างเดินธุดงค์นั้นท่านได้พบปะกับพระอาจารย์อีกหลายรูป ซึ่งเป็นพระเกจิที่โด่งดังในสมัยนั้น บางรูปก็ขอแลกวิชากัน หลังจากนั้นได้มาศึกษาวิชาอาคมต่อกับหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพ เจ้าตำรับมีดหมอและสิงห์งาแกะ ซึ่งต่อมาหลวงพ่อได้ทำมีดหมอชื่อว่ามีดเทพศาสตรา ซึ่งหลวงพ่อเชื้อได้เรียนวิชากับหลวงพ่อเดิม จนสร้างมีดหมอจนเป็นที่เลื่องลือในพลังอำนาจของมีดศาสตรา อีกทั้งยังสร้างสิงห์งาแกะที่สามารถคุ้มภัยให้กับผู้ที่บูชาเป็นอย่างดี นอกจากนี้ท่านยังเรียนวิชาอาคมกับหลวงพ่อโมวัดจันทาราม ซึ่งเป็นเกจิที่โด่งดังมาก ท่านเก่งในเรื่องของการสร้างตะกรุด และเครื่องรางของขลังที่เก่งมากในสมัยนั้น ซึ่งมีความเป็นมหาอุดเป็นเลิศ ยากยิ่งใครเสมอเหมือน หลวงพ่อเชื้อ ท่านเป็นพระที่มีพรหมวิหารไม่สะสมปัจจัยทุกอย่างที่มีคนนำมาถวาย หลวงพ่อท่านจะนำมาใช้ประโยชน์ในการทำนุบำรุงพุทธศาสนา จึงมีชีวิตอยู่อย่างง่ายๆ ตามแบบพระสงฆ์ที่ควรกราบไหว้ทั่วไป หลวงพ่อเชื้อท่านชอบสันโดษ สมถะ แม้แต่การฉันหรือการอยู่อาศัย ได้มีผู้มีจิตศรัทธาสร้างกุฏิใหญ่โตสะดวกสบายทุกอย่าง แต่หลวงพ่อท่านกลับไม่สนใจ แม้ทุกวันนี้ หากได้ไปที่วัดก็มักพบว่ามีสัตว์ต่างๆนานาชนิด มาขออาศัยบารมีหลวงพ่อเป็นประจำ หลวงพ่อท่านได้อาศัยมุมหนึ่งของศาลาวัดเป็นที่หลับนอน หลวงพ่อท่านให้เหตุผลว่าที่ชอบหลับนอนศาลาวัด ก็เพราะว่าสบายแจ้งโล่งดี ใครไปมาหาสู่ก็พบง่าย ใครไปหาเมื่อใดก็พบเมื่อนั้นนอกจากท่านติดกิจนิมนต์ วัตถุมงคลที่หลวงพ่อได้สร้างไว้มากมาย เช่น เหรียญรุ่นแรกปีพุทธศักราช 2506 เหรียญรุ่น 2 ฝรั่งดอง ผู้ที่แขวนเหรียญรุ่นนี้โดนรถชนกระเด็นไปหลายเมตร จนผู้เห็นเหตุการณ์นึกว่าเสียชีวิตแล้ว แต่ด้วยพุทธคุณทำให้ผู้ขายฝรั่งดองคนนั้นไม่เป็นอะไรเลย เหรียญรุ่นนี้ชาวห้วยกรดนิยมให้ลูกหลานคล้อง จนหาเหรียญที่มีสภาพสวยสมบูรณ์ยากยิ่งนัก เนื่องจากมีสภาพใช้จนสึก เหรียญฟ้าผ่า เหรียญรุ่นนี้ผู้คล้องถูกฟ้าผ่าแต่ไม่เป็นอะไร เป็นเพราะปาฏิหาริย์ของหลวงพ่อเชื้อแท้ๆ เหรียญใบมะยม มีเอกลักษณ์คล้ายใบมะยม เน้นทางเมตตามหานิยม คนนิยมชมชอบ เหรียญ6รอบ สร้างในวาระที่หลวงพ่อเชื้ออายุครบ6รอบ ซึ่งถือว่าเป็นเหรียญที่มีความพิเศษ คือมีพิธีปลุกเสกดีมาก เหรียญพญานาค เป็นเหรียญที่สร้างขึ้นในวาระเลื่อนสมณศักดิ์ เป็นพระครูสัญญาบัตรชื่อว่าพระครูสุชัยบุญญาคม หรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าเหรียญเลื่อน และออกในการฉลองอายุครบ6รอบอีกเหรียญหนึ่ง ในปีนั้นเป็นปีมะโรงพอดี ซึ่งเป็นปีเกิดของหลวงพ่อ เหรียญนี้จะช่วยในการเสริมอำนาจบารมี เลื่อนยศเลื่อนตำแหน่ง รวมทั้งมีพุทธคุณเมตตามหานิยม นับว่าเป็นเหรียญที่มีความงามด้านพุทธศิลป์ยิ่งนัก เหรียญสุริยะ สร้างในเหตุการณ์สุริยคราสที่เกิดขึ้นในประเทศไทย เป็นเหรียญที่เสริมดวงบารมี มีลักษณะพิเศษที่ไม่เหมือนกับเหรียญรุ่นอื่น เหรียญศิษย์ตาคลีสร้างถวาย มีลักษณะพิเศษ เป็นใบเสมา รูปหลวงพ่อนั่งเต็มองค์ นับว่ามีความงดงามในการสร้าง พระผงธรรมจักร เป็นพระผงที่สร้างขึ้นด้วยเอกลักษณ์ที่ไม่เหมือนใคร เน้นด้านโชคลาภ มหาเสน่ห์ และเป็นที่รักใคร่แก่ผู้พบเห็น และมีองค์พระนั่งตรงกลาง ด้านหลังเป็นยัน เนื้อออกผงน้ำมัน พระผงลานโพ เป็นพระผงที่หนังสือลานโพซึ่งเป็นนิตยสารพระเครื่องที่ได้รับความยอมรับและมีชื่อเสียง สร้างถวาย ด้วยความศรัทธาในพระอริยสงฆ์องค์นี้ นอกจากนี้ยังมีวัตถุมงคลหลายรูปแบบ ที่หลวงพ่อท่านจัดสร้างขึ้นเอง และมีผู้ศรัทธาสร้างถวาย รูปถ่ายแบบต่างๆ ซึ่งในสมัยนั้น การถ่ายรูปถือว่าเป็นเรื่องที่ยากมาก แต่ด้วยความศรัทธาของศิษย์ที่มากล้น ทำให้รูปถ่ายของหลวงพ่อจึงมีมากมายหลายรูปแบบ และผู้ใดมีไว้บูชาจะเกิดโชคลาภและอยู่เย็นเป็นสุข พระสมเด็จโรยแร่อุกกาบาตซึ่งเป็นวัตถุนอกโลก สร้างล้อพิมพ์สมเด็จพิมพ์ใหญ่ ของสมเด็จพระพุทธจารย์โตพรหมรังสีแห่งวัดระฆัง มีความเป็นเอกลักษณ์และความศักดิ์สิทธิ์เป็นอย่างยิ่ง สมเด็จหลังยันแบบต่างๆที่เน้นโชคลาภ พระเนื้อตะกั่ว สิงห์ป้อนเหยื่อ พระผงธรรมจักร มีดหมอตะกรุดโทน ตะกรุดใบลานที่เน้นทางด้านมหาอุด พระปกใบมะขามเล็ก รูปหล่อแบบต่างๆ ซึ่งพิธีการสร้างเป็นพิธีการสร้างแบบโบราณและเข้มขลัง เครื่องรางและผ้ายันพญาฉัตรทันอันลือเรื่อง มีไว้ติดบ้านเรือนมีความเป็นสิริมงคลยิ่งนัก ส่วนวิชาเมตตามหานิยมและสีผึ้งมหาเสน่ห์ จุดมุ่งหมายไปทางเดียวกันคือสร้างความรักและความเมตตาต่อกัน ไม่เบียดเบียนซึ่งกันและกัน เป็นวิชาที่มุ่งสันติธรรม จึงไม่เป็นวิชาเดรัจฉานวิชา เพราะเมตตาคือสัจธรรม หลวงพ่อท่านมีเมตตาธรรมเป็นประจำใจ จนกลายเป็นนิสัย นั่นคือการสงเคราะห์แก่บุคคลทั่วไป ส่วนน้ำพระพุทธมนต์นั้นนอกจากการเสริมสร้างความเมตตาปราณีต่อกันแล้ว ยังปกป้องภูตผีปีศาจและคุณไสย เช่น บ้านใครครอบครัวใครมีเรื่องเดือดร้อนทะเลาะวิวาทกันเป็นประจำ เมื่อขอน้ำพระพุทธมนต์ของหลวงพ่อท่าน ไปประพรมในครอบครัวก็มีความรักความสมัครสมานสามัคคีกันไม่มีการทะเลาะวิวาท ไม่ค่อยเจ็บป่วยทำมาหากินเจริญรุดหน้า จนมีวัตถุมงคลบางรุ่นของท่านนำมาแช่น้ำมนต์ ซึ่งถือว่าเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ยิ่งนัก นั่นคือสมเด็จโรแร่แช่น้ำมนต์ หลวงพ่อเชื้อท่านเป็นเจ้าอาวาสวัดใหม่บำเพ็ญบุญตลอดมาจนกระทั่งวาระสุดท้ายของชีวิต สุขภาพของท่านเริ่มทรุดโทรม เมื่อประมาณกลางเดือนธันวาคมปีพุทธศักราช 2524 หลวงพ่อเชื้อเริ่มอาพาธ อาการอาพาธของท่านนั้นไม่ดีขึ้นเลย แม้บรรดาศิษย์จะช่วยกันรักษาพยาบาลอย่างไร อาการก็มีแต่ทรุดลงเรื่อยๆ เวลา 18:46 น.ของวันที่ 2 มกราคม ปีพุทธศักราช 2525 หลวงพ่อเชื้อสุกวโนได้มรณภาพลงอย่างสงบ ดุจท่านได้หลับไป แต่เป็นการหลับไปอย่างไม่มีวันตื่นขึ้นมาอีกแล้ว สร้างความโศกสลดให้แก่บรรดาลูกศิษย์ลูกหาที่ใกล้ชิดท่าน ตลอดจนพุทธศาสนิกชนทั่วไปที่เลื่อมใสศรัทธาหลวงพ่อเป็นอย่างยิ่ง รวมสิริอายุได้ 78 ปี 22 วัน 57 พรรษา และบรรจุสรีระสังขารไว้ในโลงแก้ว และตั้งไว้ณศาลาการประเรียนวัดใหม่บำเพ็ญบุญ เพื่อให้ศิษยานุศิษย์ได้สักการะบูชา และได้ร่วมกันจัดงานพระราชทานเพลิงศพเมื่อวันที่ 25 ถึงวันที่ 27 เมษายน ปีพุทธศักราช 2529 เวลา 16:30 น.ของวันที่ 27 เมษายนนั่นเอง โดยทำพิธีพระราชทานเพลิงศพโดยมีเกจิร่วมปลุกเสกวัตถุมงคลในงานหลายรูปด้วยกัน แม้หลวงพ่อเชื้อสุกวโน พระอริยสงฆ์แห่งห้วยกรดจะมรณภาพไปแล้ว แต่คุณงามความดีและความเมตตาศิษยานุศิษย์ของหลวงพ่อเชื้อวัดใหม่บำเพ็ญบุญนั้นคงอยู่ ความเข้มขลังของวัตถุมงคลเครื่องรางและของขลังของท่าน ยังคอยปกป้องคุ้มภัย บันดาลโชคลาภเสริมบารมีให้แก่ผู้ที่นับถือท่าน มาจบจนทุกวันนี้